เอียน รัชยืนยัน Liverpool ไม่จำเป็นต้องคว้าตัวเอ็มบัปเป้เข้ามาเสริมทัพหรอกนะ เพราะนักเตะในทีมนั้นก็โอเคที่สุดแล้ว แฮปปี้ที่สุดเลยนะ ดิอาซเคลื่อนไหวแล้วหลังปลดล็อกสกอร์แรกกับทาง Liverpool ในครั้งนี้ ซาร่า ดิอาซแจมมีคนสอบตกตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมพลิกอัดนอริชซิตี้ อิมแพคจริงๆ เปิดสถิติติเอโก้ลงสำรองแต่มีส่วนช่วยทีมชนะในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเอียน รัชตำนานกองหน้าติดหนวดของทาง Liverpool นะฮะเดี๋ยวมาให้สัมภาษณ์ยืนยันแล้วว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของพวกเขานั้นไม่จำเป็นจะต้องพยายามไปคว้าตัวเอ็มบัปเป้ซูเปอร์สตาร์กองหน้าของทาง พี เอส จี เข้าสู่ทีมตามที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่อย่างใดพร้อมยืนยันมาว่าขุมกำลังของทาง Liverpool ในตอนนี้นั้นถือได้เลยว่ายอดเยี่ยมและสามารถต่อกรได้กับทุกทีมในโลกใบนี้ไม่เป็นรองทีมเหล่านั้นอย่างแน่นอนพร้อมชี้บอกว่านักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้จะเป็นการลงทุนที่มากเกินความจำเป็นของทาง Liverpool เลยนะ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานมาว่าเอ็มบัปเป้สนใจในแผนการทำทีมแห่งอนาคตของทาง Liverpool และอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานดังกล่าวและก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ถ้าหาก Liverpool สนใจและก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยในดีลนี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามทียังถือได้ว่าสโมสรมาดริดยังคงเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวเอ็มบัปเป้เข้าสู่ถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวมากที่สุดแล้วแต่สื่อทางทางสเปนนั้นก็ไม่ได้ตัดโอกาสจากทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้มาดริดกดจัดที่เอ็มบัปเป้ยิงประตูเอาชนะพวกเขาได้ในช่วงท้ายเกมและเสี่ยงต่อการที่มาดริดนั้นจะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมเท่านั้น โดยทางด้านของเอียนรัชได้ออกมาพูดถึงดีลของเอ็มบัปเป้กับทาง Liverpool ที่กำลังตกเป็นข่าวลือหนาหูโดยระบุเลยว่าผมไม่แน่ใจมาว่านี่จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับทาง Liverpool จริงหรือไม่เพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่มหาศาลไปอย่างมากเลยนะและ Liverpool เองจะได้ความคุ้มค่าในดีลนี้จริงๆตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่า Liverpool มีความจำเป็นที่จะต้องคว้าตัวเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมแต่อย่างใดนะเพราะขุมกำลังทีมที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ระดับโลกแทบทุกตำแหน่งอยู่แล้ว ผมรู้ดีว่าทีมของเรานั้นยังเป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เล็กน้อยและการเสริมทัพด้วยเอ็มบัปเป้นั้นจะทำให้ทาง Liverpool แข็งแกร่งเทียบเท่าแมนซิตี้ทันทีและการที่ทาง Liverpool เซ็นสัญญากับทางหลุยส์ ดิอาซเข้าสู่ทีมเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดและ Liverpool เองก็แข็งแกร่งขึ้นเพียงพอต่อการจะไล่ล่าแชมป์ในอนาคตอันใกล้นี้ดังนั้นผมจึงเชื่อมาว่า Liverpool คงไม่มีทางจ่ายเงินจำนวนมากมายมหาศาลในดีลของเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยแนวรุกชาวโคลอมเบียของทางทีม Liverpool นะครับระบายความในใจผ่านโซเชียลมีเดียหลังสามารถปลดล็อกสกอร์แรกของตนเองกับทางต้นสังกัดใหม่ในเกมทางภารกิจในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ โดยงานนี้หลุยส์ ดิอาซดาวเตะชาวโคลอมเบียวัย ยี่สิบห้า ปี คือแข้งหน้าใหม่เพียงแค่รายเดียวที่ทางเจเก้นคล็อปยอมทุ่มเงินกว่า สี่สิบห้า ล้านยูโรเพื่อดึงตัวจากทาง เอฟซี ปอร์โตมาอยู่กับทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาท่ามกลางความคาดหวังของแฟนบอลว่าจะช่วยยกระดับแนวรุกของทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในครั้งนี้ ซึ่งอดีตแข้งของทาง เอฟ ซี ปอร์โตก็ใช้เวลาในการคลำเป้าเพียงแค่สองนัดเท่านั้นก็สามารถเบิกสกอร์แรกของตนเองบนถิ่นแอนฟิลด์ได้สำเร็จหลังเป็นผู้ทำประตูปิดกล่องให้กับทาง Liverpool แซงดับนอริชซิตี้ไปได้อย่างสะใจ สามต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดนั้นหลุยส์ ดิอาซก็ได้เปิดใจผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงความรู้สึกที่สามารถปลดล็อกประตูแรกกับทีมหงแดง Liverpool บอกว่ามันเป็นความรู้สึกแฮปปี้เป็นอย่างมากกับประตูแรกของผมในบ้านหลังใหม่แห่งนี้และจากชัยชนะในเกมล่าสุดส่งผลให้ Liverpool นั้นทำแต้มไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงขึ้นมาเหลือเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นแต่แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดในครั้งนี้ ปรับทีมเยอะจนเจองานยากเหมือนกันสำหรับทางกุนซือทางเจเก้นคล็อปทว่าสุดท้ายแล้วหงแดง Liverpool ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ตามต้องการในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เปิดรังแอนฟิลด์พลิกกลับมาสอยนอริชซิตี้ไป สามต่อหนึ่ง และเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยสามประสานแดนหน้าเรียงหน้ากันยิงกันครบและนี่คือผลสอบของนักเตะ Liverpool แต่ละคนในแมตช์นี้ โดยกันนี้เริ่มจากนะผมหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเป็นอลิซงเบเกอร์หมดสิทธิ์ป้องกันกับจังหวะเสียประตูและตลอดทั้งเกมไม่มีเซฟเลยแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับทางทีมเต็มๆที่ชิ่งออกบอลเร็วจนทำให้ทีมได้ประตูพลิกนำไป สองต่อหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้สถิติแอสซิสต์เพิ่มเติมกันด้วยงานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน โจโกเมสมีคุมหลวมบ้างนะฮะแต่ภาพรวมนั้นถือว่าเล่นเกมรับได้โอเคเลยมีช่วยสกัดบอลที่สวยให้เห็นซึ่งถือว่าดีเกินคาดกับโอกาสในการลงเล่นเพียงเล็กน้อยนิดแต่ก็แน่นอนว่าเกมรุกช่วยอะไรไม่ได้บอกได้เลยงานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน ช่วยแอลมาติฟ สำหรับประตูที่เสียไปนั้นจะโทษเจ้าตัวแบบเต็มๆก็ไม่ได้และในเกมนี้ก็มีไม่ใช่น้อยที่เจ้าตัวนั้นทำได้ดีแม้ช่วงสิบนาทีสุดท้ายมีทำเสียก็ตามทีงานนี้ได้ไป หกจุดห้า คะแนน เฟอร์จิล ฟันได อาจจะไม่ใช่เกมที่สุดยอดเหมือนตอนเจอกับทางอินเตอร์มิลานแต่ก็ถือว่าเล่นได้ดีตามมาตรฐานโดยเฉพาะลูกอากาศที่ทำได้อย่างเยี่ยมเช่นเคยงานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน คอสตัส ซิมิคาสได้เป็นตัวจริงแทนที่แอนดรู โรเบร์ตสัน และก็มีผลงานที่น่าพอใจเลยทีเดียวทำได้ดีทั้งเกมรับและก็เกมรุกโดยเฉพาะจังหวะที่ทีมได้ประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวนั้นมงชงให้มาเน่จบสกอร์อย่างสุดสวยได้ไป เจ็ด คะแนน จอร์แดน แฮนเดอร์สันดูเหมือนเงียบๆแต่ control เกมแดนกลางได้โอเคเลยนะและก็แอสซิสต์ได้สุดเฉียบคมแทงบอลให้กับดีอาร์สจบสกอร์ลูก สามต่อหนึ่ง งานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน อเล็ก ออกเล็ก เชมเบอร์เลน งานนี้ได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง สร้างเกมไม่ได้เลย และก็ไม่แปลกใจที่โดนเปลี่ยนออกกลางครึ่งหลัง งานนี้ได้ไป สี่ คะแนน นาบีเกตาถึงแม้ว่าจะมีการแท็กเกิลที่แข็งแกร่ง ช่วยเกมแดนกลางได้ดี แต่มีหลายจังหวะที่เจ้าตัวนั้นน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ได้ไป หก คะแนน Mohamed Salah ใช้ความพิ้วป่วนแนวรับคู่แข่งได้ดีมากๆเลยนะ แม้ตอนแรกน่าผิดหวังในเรื่องการจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคม และก็มีหลายครั้งที่ฝืนเล่นยากไปหน่อยทว่าสุดท้ายแล้วเจ้าตัวยิงได้อย่างเยี่ยมมากๆเลยนะ กับประตูพลิกขึ้นนำสองต่อหนึ่ง ทั้งที่ยิงด้วยเท้าขวาในครั้งนี้ ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน หลุยส์ ดิอาซ เล่นได้อันตรายเลยทีเดียว สามารถช่วยทีมป่วนแนวรับคู่แข่งได้ทั้งซ้ายและก็ขวา แถมเล่นแบบรู้ใจเพื่อนที่สุดแล้ว และสุดท้ายปลดล็อกทำประตูแรกในสีเสื้อ Liverpool ได้สำเร็จด้วยลูกยิงสุดเหนือชั้น ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ เป็นเกมที่เล่นด้วยความยากลำบากกับการยืนเป็นหน้าเป้า ทำให้หลายครั้งต้องลงไปเอาบอลจากแดนกลาง แต่จบสกอร์ได้อย่างสุดยอดมากๆในลูกตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง ที่เจ้าตัวนั้นใช้วิชาใส่ปักตะกร้อทิ้งตัวฟาดบอลเข้าไปอย่างงดงาม งานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้ก็จะมีดิว็อกโอริกี้นะฮะ แทนเกต้า มีโอกาสจบสกอร์ตามเสียงเชียร์จากแฟนบอลในช่วงท้ายเกม แต่ยังไม่คมพอได้บอลน้อยไปหน่อย งานนี้ได้ ห้า คะแนน เตียโกอันคันโตรา แทนที่ออกเล็กเชมเบอร์เรน ทำให้เกมแดนกลางดูเคลื่อนบอลได้ดีขึ้นชัดเจน งานนี้ได้ไป เจ็ด คะแนน ทาคุมิ มินามิโนะ แทนที่ดิอาซ ไม่สามารถให้คะแนนได้ในครั้งนี้ แม้ว่าเตียโกอันคันโตรากองกลางชาวสเปน จะลงสนามมาเป็นแค่ตัวสำรองในทีที่ หกสิบสอง แต่จากสถิติหลายอย่างเจ้าตัวนั้นมีส่วนสำคัญที่ทำให้ Liverpool แซงกลับมาชนะนอริชซิตี้ไป สามต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลทางภารกิจนัดเมื่อวานนี้ โดยเตียโก้ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลในจังหวะสุดท้าย สิบหก ครั้ง เป็นสถิติอันดับสอง ดีที่สุดในทีม จับบอล ห้าสิบห้า ครั้ง และกระจายบอลแม่นยำ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และก็เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จถึง สอง ครั้ง นี่คือโบนัสก้อนโตสำหรับเรา จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กัปตันทีม Liverpool กล่าวถึงผลกระทบของตัวสำรองในระยะหลัง เราต้องการทุกคนตลอด สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ทั้งนี้ตัวสำรองในเกมก่อนหน้านี้กับทางอินเตอร์มิลานนะฮะ Liverpool เองก็ส่งโรเบโต ฟิร์มิโนลงมาเป็นทีเด็ดจนเปลี่ยนเกมได้สำเร็จมาแล้วในครั้งนี้ เควิน ฟิลิป อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ และก็กูรูชื่อดังออกมากระตุ้นให้สโมสร Liverpool ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพยายามต่อสัญญากับทางเชียร์มิเนอร์เอาไว้ให้จงได้ ตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยแข้งวัย สามสิบหก ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับการค้าแข้งกับทางของแดน Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่เรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าออกมา อย่างไรก็ตาม ฟิลิปนั้นเชื่อว่านักเตะยังมีประโยชน์กับทีม และต้องการให้ต้นสังกัดหาทางต่อไปในสัญญาฉบับใหม่ให้จงได้ โดยเขาได้บอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่เสียหายเป็นอย่างมากหากว่า Liverpool เสียเข้าไป ซึ่งโดยปกติแล้วผมไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่นัก ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปต้องการจะพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่ เพราะเขาคือมืออาชีพที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เขาไม่จำเป็นต้องลงเล่นทุกๆสัปดาห์ ซึ่งไม่เพียงแต่จะไม่สร้างปัญหาให้คุณเท่านั้น แต่เขายังสามารถช่วยเหลือทีมได้อย่างมากในห้องแต่งตัว มันเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากที่มีนักเตะอย่างทางมิลเนอร์ในสโมสรของคุณ ฟิลิปคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ